เพลงไทยเป็นสิ่งมีค่าทางวัฒนธรรม ที่ควรรักษาและสืบสานต่อไป ซึ่งเป็นสาเหตุที่สำนักงานพระคลังข้างที่มุ่งเน้นในการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในด้านคีตศิลป์และดุริยางคศิลป์ผ่านการจัดโครงการ เยาวชนสืบสานรักเพลงไทย ซีซั่น 2 ที่มีการเปิดโอกาสให้เยาวชนทั่วประเทศได้แสดงความสามารถในการร้องเพลงไทย อมตะร่วมสมัย ซึ่งเป็นการสนับสนุนและเพิ่มความรู้ให้กับเยาวชนในการรักษามรดกเพลงไทย โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน บริษัทเทเวศประกันภัยจำกัด มหาชน และอื่นๆ ที่มุ่งเน้นในการส่งเสริมความสำเร็จและพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้โครงการนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากเยาวชน และสาธารณะ ในซีซั่น 1 ปี 2567 ที่จัดการประกวดใน 3 จังหวัดคือฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และนครนายกได้รับการตอบรับที่ดีมาก ทำให้ในปีนี้ 2568 มีการขยายโอกาสไปยังเยาวชนทั่วประเทศผ่านการออดิชั่นออนไลน์ ซึ่งมีผู้สมัครมากถึง 1,342 คน และผ่านการคัดเลือกที่ยากลำบากจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจนได้ผู้ผ่านเข้ารอบพื้นที่ 240 คนจัดแบ่งการประกวดเป็น 4 พื้นที่คือกรุงเทพมหานครลำปางนครศรีธรรมราช และนครราชสีมา ทำให้โครงการนี้มีความหัก